แบ่งนะครับแบ่งกันอัดนะครับมันไม่สามารถสอนสอนทำทุกแบบฝึกหัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเรียนมันเหลือน้อยอีกอย่างครับแบบฝึกหัดชีทชุดนี้รู้สึกว่ามันดีจริงๆเพราะว่าแบบฝึกหัดเยอะมากมันหลากหลายนะครับมันหลากหลายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะก่อนขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคำว่าความน่าจะเป็นก่อนนะครับความน่าจะเป็นของเรานี่นะครับตามสูตรแล้วมันมีมันมีสูตรก็คือ พี อี มีค่าเท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส นะครับตอนนี้ครูพูดเกี่ยวกับทฤษฎีเข้าไปนะครับ เอ็น อี ในที่นี้ครับ E ในที่นี้คือเหตุการณ์ครูบอกให้พวกเราจำไว้ว่านะครับมันคือสิ่งที่โจทย์ถาม มันคือสิ่งที่โจทย์ถาม นะครับส่วนตัวนี้ครับ เอ็น เอส ครับมันคือสิ่งที่โจทย์กระทำ ครูบอกให้พวกเรานะครับจำแบบนี้ไว้เสมอนะครับสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์กระทำ นะครับอ่ะคราวนี้นะครับเวลาอ่านโจทย์ปุ๊บเราก็ต้องดูว่าเออโจทย์ให้มาแบบนี้มันเป็นการให้อะไรมานะครับมันเป็นการให้สิ่งที่โจทย์กระทำมาในบรรทัดนี้นะครับหรือสิ่งที่โจทย์ถามในบรรทัดนี้นะครับซึ่งในที่นี้ครับไอ้ตัวสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยนะครับโดยส่วนมากครับมันจะอยู่หลังจากคำว่าความน่าจะเป็นนะครับอย่างเช่นข้อนี้ครับจงหาความน่าจะเป็นที่นี่ไงครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง มันก็เลยเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง นะครับส่วนสิ่งที่โจทย์กระทำนะครับมันคือบรรทัดช่วงต้นครับเขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกอีกสี่คนไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าร้านอาหารนั้นครับเป็นโต๊ะกลม แสดงว่านะครับเป็นการจัดคน หกคนครับ พ่อแม่และลูกอีกสี่แสดงว่ารวมกันได้เป็นหกคนหกคนนี้มานั่งโต๊ะกลมนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์กระทำครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนนี้ครับครูคำนวณหาค่า เอ็น เอส ไปเลยนะครับเพราะ เอ็น เอส จะหาง่ายที่สุดแล้วในบรรดา เอ็น อี ทั้งหมด นะครับ เอ็น เอส จะหาง่ายสุดครับจากตรงนี้ครับ เอ็น เอส ของเราเนี่ยนะครับมันก็คงจะเป็นการจัดคนหกคนนะครับไปนั่งโต๊ะกลมหกที่นั่งนะครับสูตรที่ครูใช้ในการนั่งโต๊ะกลมว่ายังไงนะทุกคน n ลบหนึ่ง fac ครับเพราะฉะนั้นสูตรที่เราใช้มันคือ n ลบหนึ่งทั้งหมด fac นี่คือสูตรในการนั่งโต๊ะกลมครับมีทั้งหมดหกคนก็กลายเป็นหกลบหนึ่งทั้งหมด fac เลยได้เป็นห้า fac ห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบวิธีนะครับต่อไปครับมาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกไว้ว่าอะไรนี่ ลูกทั้งสี่คนนั่งติดกันอ่าแสดงว่าเป็นการจัดนะครับโดยที่บังคับให้ลูกนั่งติดกันถ้าลูกนั่งติดกันเราก็จะมัดลูกแล้วนับรวมเป็นหนึ่ง นะครับเราก็จะมัดลูกแล้วนับรวมเป็นหนึ่งที่เหลือก็จะเหลือพ่อแล้วก็เหลือแม่ แสดงว่าครับในที่นี้ครับมีของทั้งหมดกี่สิ่งครับจัดนั่งรอบโต๊ะกลมครับทุกคน กลายเป็นว่ามีของกี่สิ่งนั่งรอบโต๊ะกลม สามนะนะครับ ส่วนการจัดของนั่งโต๊ะกลมเราก็ต้องใช้ n ลบหนึ่งอยู่แล้วครับ ตัวนี้เลยกลายเป็นสามลบหนึ่งทั้งหมดแฟกครับ จัดของสามสิ่งก้อนของลูก ก้อนของพ่อ ก้อนของแม่ เป็นสามสิ่งนั่งรอบโต๊ะกลมเลยกลายเป็นสามลบหนึ่งแฟก คราวนี้ครับ ในส่วนของลูกเนี่ยนะครับมาเรียงกันทราบราบอยู่นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนนี้มันก็สามารถสลับตำแหน่งกันเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับมีอยู่สี่คนสับเปลี่ยนได้ทั้งหมดก็ได้เป็นสี่แฟกนั่นเอง นะครับ กลายเป็นสองแฟกคูณกับสี่แฟกครับ สองแฟกคูณสี่แฟกนะครับ มันได้เป็นสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นครับความน่าจะเป็นของข้อนี้ครับ จากสูตรมีค่าเท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส ครับเลยกลายเป็น สี่สิบแปด หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธี เวลาครูเฉลยเวลาอยู่ใน choice นะครับ เวลาเจอใน choice มันจะชอบทำให้อยู่ในรูปอย่างต่ำนะ เลยได้เป็นสองส่วนห้าวิธีนะครับ นี่คือข้อแรก ในลักษณะนี้ นะครับ กระโปรงมีหกตัวก็เลือกใส่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นครับจากตรงนี้ครับจะได้ออกมาเป็นนะครับกี่วิธี หกสิบไหม n เลือกหนึ่งได้ n เนาะนะครับ ก็เลยได้เป็นหกสิบ นะครับ เลยได้เป็นหกสิบวิธี เอ๊ะเหมือนกับว่าครูข้ามข้อเมื่อกี้เลย ใช่ไหม ฮัลโหลครับ อ่ามาดูนะครับ ได้ เอ็น เอส แล้วนะครับ คราวนี้ครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือในส่วนของ E แต่งตัวด้วยเสื้อและกระโปรงสีต่างกันนะครับ มันก็เลยก็ต้องกลับมาคิดว่า อ้าว แสดงว่าอันดับแรกถ้าหากเราสวมเสื้อสีแดง กระโปรงเราห้ามแดงนะ กระโปรงเราต้องเป็นน้ำเงินกับเขียว ใช่ไหมครับ อ่ะ หากเราคิดนะครับ หากเราคิดโดยวิธีตรงเนาะนะครับ อันนี้ครูอยากจะเสนอแนวคิดสองอันนะนะครับ ถ้าหากเราใส่เสื้อสีแดง อ่ะ ครูโฟกัสไปเลยกรณีที่หนึ่งครับ ใส่เสื้อแดง พวกเราต้องคิดตามนะนะครับ ใส่เสื้อแดงนะครับ ถ้าใส่เสื้อแดง เสื้อแดงเรามีสองตัวเราก็เลือกใส่แค่ตัวเดียวอยู่แล้วครับ แต่นะครับ กางเกงของเรามันห้ามแดง เพราะฉะนั้นกางเกงของเราต้องเป็นน้ำเงินกับเขียว น้ำเงินมีสามเขียวมีหนึ่งเลยรวมกันได้เป็นสี่ตัว เราจะเลือกมาหนึ่งตัวครับ นี่คือกรณีที่เราใส่เสื้อแดงนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นสองคูณสี่เนาะ ได้เป็นแปดนะครับ ต่อไปครับ ใส่เสื้อ นะครับ ต่อไปใส่เสื้อน้ำเงิน นะครับ เสื้อน้ำเงินเรามีสามตัวเราก็เลือกมาหนึ่งตัวครับ แต่กางเกง เอ๊ะ แต่กระโปรงเราห้ามเป็นน้ำเงินครับ แสดงว่ากระโปรงของเราต้องเป็นแดงกับเขียว แดงกับเขียวรวมกันได้เป็นสามตัว เราเลือกมาหนึ่งตัว อันนี้เลยได้เป็นสามคูณสามครับ ก็เลยได้เป็นเก้าวิธี กรณีที่สามนะครับ ใส่เสื้อตัวสีเขียว มันต้องคิดแบบนี้เท่านั้นนะนะครับ ใส่เสื้อสีเขียว สีเขียวมีหนึ่งตัวเราก็เลือกมาหนึ่งตัวก็ถูกแล้วนะครับ คราวนี้กระโปรงสีเขียวนะครับ อันนี้เราห้ามใส่ครับ เราต้องใส่กระโปรงสีแดงกับสีน้ำเงิน สองตัวนี้รวมกันได้เป็นห้าตัวก็เราก็เลือกมาหนึ่งครับ ก็เลยกลายเป็นห้าเลือกหนึ่ง กลายเป็นหนึ่งคูณห้าได้เป็นห้าวิธี แล้วก็กรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือใส่เสื้อสีขาวนะครับ เสื้อของเรานี่นะครับ มีอยู่ด้วยกันสิบตัว เอ้ย โทษทีครับ สีขาวมีอยู่สี่ตัวนะครับ เราเลือกมาหนึ่งตัว เลยกลายเป็นสี่เลือกหนึ่ง แต่กระโปรงของเราครับ ไม่มีสีขาวเลย แสดงว่ากระโปรงเราสามารถเลือกได้ทั้งหกตัวเลยกลายเป็นหกเลือกหนึ่งครับ กลายเป็นสี่คูณหกเลยได้เป็นยี่สิบสี่วิธี คราวนี้อยากจะถามพวกเราว่าครูจะต้องเอากรณีทั้งหมดนี้มาทำอะไรกันครับ บวกนะ เพราะงานเราจบไปแล้วนะครับ บวกกันได้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นี่ สี่สิบหกเนาะนะครับ ได้ สี่สิบหก วิธีนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ความน่าจะเป็นของข้อนี้ครับ ก็มีค่าเท่ากับ เอ็น อี คือ สี่สิบหก ครับ หารด้วย เอ็น เอส คือ หกสิบ หรือมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วน หกสิบ วิธีแค่นั้นเองนะครับอ่ะซึ่งสมมุติว่าถ้าหากเอาครูถ้าถ้าไม่ใส่เสื้อก่อนใส่กระโปรงก่อนได้ไหมก็ได้นะครับ แค่ตัวเลขตรงนี้จะไม่เหมือนแต่สุดท้ายแล้วผลรวมที่ได้ก็ได้ สี่สิบหก อยู่ดีนะครับ มันเราใส่ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเอาเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วลบด้วยนิเสธของมัน แต่การลบด้วยนิเสธของมันนักเรียนก็ต้องมาแยกกรณีคิดอยู่ดีนะครับ ก็คือใส่เสื้อแดงกางเกงกระโปรงก็ต้องแดงใส่เสื้อน้ำเงินกระโปรงก็ต้องน้ำเงินอะไรประมาณนี้ แล้วจับคู่นี้บวกกันเป็นลบออกจากเหตุการณ์ทั้งหมดถึงจะได้ เอ็น อี ที่โจทย์ต้องการนะครับ อันนี้ก็ยุ่งยากไม่แพ้กันนะครับ อันนี้ไม่ว่าคิดไงก็ต้องได้แบบนี้อยู่ดีนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนข้อที่สองอ่ะคราวนี้ย้อนไปดูนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ ลืมเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ เขาบอกว่าพ่อแม่พ่อแม่ห้ามนั่งติดกันอ่ะเป็นคำถามใหม่ เพราะฉะนั้นแสดงว่านะครับ เราต้องไม่เอาลูกมายะมามามัดติดนะนะครับ มันเป็นคำถามใหม่ไปแล้ว ส่วน เอ็น เอส เราก็ใช้ตัวเดิมได้ คราวนี้มาดูในส่วนของ เอ็น อี ครับ พ่อแม่ไม่นั่งติดกัน ตามหลักการนะครับ ในการใส่ของติดครับ ในที่นี้ครับของเรา เราจะต้องใส่สิ่งอื่นลงไปก่อน ยกเว้นพ่อกับแม่ครับ เพราะฉะนั้นครูใส่เด็กๆลงไปก่อนครับ เด็กๆของครูนะครับ มีอยู่ด้วยกันสี่คน สี่คนนี้ใส่ครั้งแรกครับเราเป็นการใส่บนวงกลมนะครับเราเป็นการใส่บนตัววงกลมเพราะฉะนั้นสูตรที่ครูใช้ก็ต้องเป็น n ลบหนึ่งครับเลยกลายเป็นสี่ลบหนึ่งทั้งหมดแฟกนี่คือการใส่เด็กๆลงไป นะครับคราวนี้จะเกิดช่องว่างในการใส่พ่อกับแม่ครับซึ่งพ่อกับแม่มันใส่ทีหลังไม่ว่าใส่ตรงไหนมันสามารถรู้ได้เลยว่าเอ้าถ้าอยู่ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างลูกคนโตลูกคนกลางอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรารู้ตำแหน่งแล้วครับในที่นี้ครับในการใส่พ่อแม่ในครั้งที่สองเนี่ยนะครับในที่นี้มันจะเป็นการใส่ในรูปแบบของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่ครูใช้เลยต้องเป็น พี เอ็น อาร์ ที่ว่างมีอยู่สี่ช่องครับครูต้องการให้พื้นที่พ่อกับแม่เพียงแค่สองช่องเลยกลายเป็น พี สี่ สอง ครับ เลยได้เป็นสามแฟกคูณอยู่กับ พี สี่ สอง ได้เป็นสี่แฟกหารด้วยสี่ลบสองก็ได้เป็นสองแฟก นะครับกลายเป็นสามคูณสองคูณสี่คูณสามคูณสองนะครับหารด้วยสองเนาะ อ่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง นะครับได้เป็นเจ็ดสิบสองวิธีเพราะฉะนั้นครับความน่าจะเป็นของข้อที่สองครับเลยตอบเจ็ดสิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบครับหรือมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนห้า นะครับได้ประมาณนี้ อันนี้ไม่ยอมเสียเงินแล้วก็มาอันนี้เลยมันก็ไม่ได้ถึงจะยอมเสียเงินมาครูก็ไม่ให้อยู่ดีนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเอาข้อไหนดีสาม สี่ ห้าเอาข้อไหนดีหก สาม สี่ ห้า หก หกมันตั้งสี่ข้อย่อยเอาหกกับหกนะครับ ที่เหลือแล้วเดี๋ยวรอดูในคลิปเอานะนะครับก็จะพยายามอัดให้ครบนะครับ อะไรนะ อ๋อ อ่ะมาดูครับ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะครับจำหลอดจำหน่ายหลอดไฟ แอล อี ดี จำนวนยี่สิบห้าหลอดแล้วก็มีคุณภาพดีมากสิบสองนะครับคุณภาพดีแปดแล้วคุณภาพปานกลางห้านะครับถ้านกแก้วซื้อหลอดไฟ แอล อี ดี จากร้านขายดังกล่าวจำนวนห้าหลอดจงหาความน่าจะเป็นต่อไปนี้ ทำไมคุณรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยสอนไปแล้ว อืม หรือว่าโจทย์คล้ายๆกันบุ๊กนะครับ อ่ะในที่นี้ครับแน่นอนว่าอันดับแรกต้องวิเคราะห์ เอ็น อี กับ เอ็น เอส ก่อน เอ็น อี คือสิ่งที่โจทย์ถามเพราะฉะนั้นทั้งสี่ข้อนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามส่วน เอ็น เอส ของเราเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ต้องการ กระทำ เพราะฉะนั้นจากที่อ่านโจทย์ครับสิ่งที่โจทย์ต้องการกระทำก็คือนกแก้วเนี่ยซื้อหลอดไฟจำนวนห้าหลอดมีแค่นี้เอง นะครับมีแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดมียี่สิบห้าหลอด เขาต้องการซื้อห้าหลอดก็กลายเป็นยี่สิบห้าเลือกห้าแค่นั้นเอง เขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำนะครับว่าจะต้องซื้อเรียงกันยังไงไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นขอแค่ครบห้าหลอดนะครับมันก็เลยกลายเป็น n เลือก r นะครับเพราะเราเลือกซื้อธรรมดาไม่ได้มีการจัดอันดับว่าไหนมาก่อนมาหลังเนาะ อ่ายี่สิบห้าเลือกห้าครับได้เป็นยี่สิบห้า fac หารด้วยยี่สิบห้าลบลบห้าเหลือยี่สิบ fac แล้วก็คูณกับห้า fac เนาะอ่าครูขอกระจายออกมาครับแต่ไม่หาผลคูณนะเป็นยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองคูณยี่สิบเอ็ดครับขอใช้สูตรแค่นี้เพราะเอายี่สิบตัดกับยี่สิบห้าครับช่วงยี่สิบเลยหายไปแล้วหารด้วยห้า fac ครับห้า fac คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าสี่ สาม สอง หนึ่งมันมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ตัดทิ้งครับห้าไปตัดกับยี่สิบห้าได้เป็นห้าครับแสดงว่า เอ็น เอส ที่ครูได้กลายเป็นห้าคูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองคูณยี่สิบเอ็ดนี่คือ เอ็น เอส ครับคราวนี้ดูในส่วนของ เอ็น อี ข้อแรกเขาบอกว่าได้หลอดไฟคุณภาพดีทั้งห้าหลอดเอ้าก็ขอแค่คุณภาพดีคุณภาพดีมีแปดหลอดเพราะฉะนั้นก็แปดหลอดเลือกห้าแค่นั้นเองนะครับเราต้องการมาทั้งห้าก็เป็นแปดเลือกห้าแค่นั้นครับอ่ะแปดเลือกห้านะครับแป๊บนึงนะแปดเลือกห้าได้เท่าไหร่เนาะกระจายออกมาเอ้าเขาใช้คำว่าดีอะไรเอ่ยดีมากโทษทีครับดีมากนะครับมาอยู่ด้วยกันสิบสองหลอดเลยกลายเป็นสิบสองเลือกห้านะครับอ่าสิบสองเลือกห้านี่นะครับคำนวณออกมาแล้วได้เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ได้ครับก็เลยตอบเจ็ดร้อยเก้าสิบสองหารด้วยก้อนนี้ทั้งก้อนครับได้มาเป็น ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตัดทอนออกมากลายเป็นสิบสองหารด้วยแปดร้อยห้าครับนี่คือความน่าจะเป็นที่ได้มันก็ประมาณนี้เองนะครับง่ายๆประมาณนี้ถ้าใครได้หลักการนับเบื้องต้นไอชีตก่อนหน้านี้เรื่องนี้คือสบายแค่เอาเอามาจับใส่เศษส่วนแค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับ หกจุดสอง นะครับได้คุณภาพปานกลางทั้งห้าหลอดปานกลางของเรานี่มีอยู่ห้าหลอดครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นห้าเลือกห้าครับเลยได้เป็นหนึ่งวิธีครับเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ครูได้ครับเลยกลายเป็นหนึ่งหารด้วย ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ จบต่อไป หกจุดสาม มีคุณภาพปานกลางอย่างน้อยหนึ่งหลอดนะครับคุณภาพปานกลางอย่างน้อยหนึ่งหลอดแสดงว่าในที่นี้ครับปานกลางหนึ่งหลอดก็ได้สองหลอดก็ได้สามหลอดก็ได้สี่หลอดก็ได้แล้วก็ห้าหลอดก็ได้ถ้าเราคิดแบบนี้เราต้องคิดห้ากรณีย้ำเลยนะครับว่าถ้าเราคิดแบบนี้เราต้องคิดทั้งหมดห้ากรณีซึ่งครูก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าในส่วนของกรณีแต่ละกรณีมันก็จะต้องเลือกหลอดอื่นอีกยิ่งเสียเวลาเข้าไปใหญ่ครับเพราะฉะนั้นครับแนวคิด เอ็น อี ในข้อนี้ครับทุกคนแนวคิด เอ็น อี ในข้อนี้ครับครูเลยจะหาจากการเอา เอ็น เอส ครับลบด้วย N ของนิเสธ E นิเศษของอย่างน้อยหนึ่งหลอดก็คือไม่ได้สักหลอด และ เอ็น เอส ของเราหามาแล้วได้เป็น ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ลบด้วยกรณีที่ไม่ได้หลอดปานกลางสักหลอดครับ เพราะฉะนั้นหลอดที่เราจะได้ก็ต้องเป็นหลอดที่ดีมากมีอยู่ สิบสอง หลอด แล้วก็หลอดดีเอง แปด หลอดนะครับ รวมกันเป็น ยี่สิบ หลอด เลยกลายเป็น ยี่สิบ เลือก ห้า ครับ ซึ่งได้ออกมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่ นะครับ นั่นหมายความว่าความน่าจะเป็นข้อนี้ครับ ก็เลยตอบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่ หารด้วย เอ็น เอส ก็คือ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ จบ เฮ้ย บอแมน อันนี้ ยี่สิบ เลือก ห้า โทษทีครับ อ่ะ ลบกันออกมานะครับ ได้เป็น สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่ะ ตามนี้ หกจุดสี่ เขาบอกว่ามีคุณภาพดีมาก สาม หลอด และปานกลาง สอง หลอด เพราะฉะนั้นดีมาก สาม หลอดนะครับ ดีมากของเรามีอยู่ สิบสอง หลอดเนาะ เราก็เลือกมา สาม แค่นั้นเอง ก็ได้เป็น สิบสอง เลือก สาม นะครับ คุณภาพปานกลาง ปานกลางของเรามี ห้า หลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแค่ สอง หลอดครับ กลายเป็น ห้า เลือก สอง เห็นไหมครับ จะสังเกตว่ามันได้ออกมา ห้า หลอดแล้ว อันนี้เลือกมา สาม หลอด อันนี้เลือกมา สอง หลอด ก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้กระจายออกมาคูณกันออกมาเนาะ ได้เป็นเท่าไหร่เนาะ อ่ะ อยู่หน้าไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ได้ออกมาเป็น สองพันสองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ได้ครับ ข้อนี้ครับก็เลยตอบนะครับ สองพันสองร้อย หารด้วย ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ตัดทอนออกมาครับ เลยได้เป็น ยี่สิบ หารด้วย สี่ร้อยแปดสิบสาม จบ ทุกคนนะครับ นักเรียน สี่ ห้องครับ ส่งผู้แทนไปคัดเลือกกรรมการห้องห้องละ สอง คนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ แสดงว่าตอนนี้ครับ มีคนกี่คนครับ แปด เนาะ นะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่ในการคัดเลือกกรรมการ สี่ คน มาจากผู้แทนชั้น แปด คน น่าจะเป็นมาจากผู้แทนชั้น แปด มาจากผู้แทนทั้งแปดมั้งนะครับแล้วเป็นผู้ชายสองคนหญิงสองคน โดยที่นะครับมีผู้ชายและผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคู่จากห้องเดียวกัน นะครับอ่ะประมาณนี้ครับเบื้องต้นต้องวิเคราะห์ก่อนครับโจทย์ข้อนี้ครับในการหา เอ็น เอส นะครับซึ่งแน่นอนว่า เอ็น เอส คือสิ่งที่โจทย์กระทำโจทย์มันกระทำสำหรับข้อนี้ก็คือจากคนแปดเขาต้องการมา กี่คน สี่คน ก็เลยกลายเป็นแปดเลือกสี่ นะครับก็เลยกลายเป็นแปดเลือกสี่ อ่ะคราวนี้แปดเลือกสี่นี่นะครับได้เป็นเจ็ดสิบวิธี อ๋อโอเคนะครับได้เป็นเจ็ดสิบวิธี ต่อไปนะครับต่อไปนะครับจะหา เอ็น อี ณ ทีนี้นะครับจะสังเกตว่าในส่วนของ เอ็น อี นี่รู้สึกว่ายุ่งยากอยู่นะเพราะว่าอะไรครับมันต้องการให้เป็นชายสองหญิงสองแล้วก็ต้องมีหนึ่งคู่ ใช้คำว่าอย่างน้อยหนึ่งคู่มาจากห้องเดียวกัน แสดงว่านะครับเอาเป็นหนึ่งคู่ก็ได้หรือว่ามาพร้อมกันทั้งสองคู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นในที่นี้ครูเลยคิดว่านะครับครูเลยคิดว่า ถ้าเราใช้เหตุการณ์ทั้งหมดแล้วลบด้วยตัวที่มันมาจากคนละห้องทั้งหมดเลยล่ะ น่าจะดูดีกว่านะครูว่า นะครับเอาเหตุการณ์ทั้งหมดคือเจ็ดสิบแล้วลบด้วยเหตุการณ์ที่นะครับมันมาคนละห้องนะครับถ้าลบด้วยเหตุการณ์ที่มันมาคนละห้องทั้งหมดนี้ก็แสดงว่าคงไม่มีคู่ไหนที่มาด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับมันก็จะชัดเจนพอดีครับเพราะฉะนั้น เอ็น เอส ข้อนี้ครับเอ้ย เอ็น อี ข้อนี้ครับครูเลยหาจากการเอาเหตุการณ์ทั้งหมดครับแล้วลบด้วย N ของนิเสธ E นิเสธของ E ก็คือนะครับจากที่ว่าชายอย่างน้อยหนึ่งชายและหญิงอย่างน้อยหนึ่งคู่จากห้องเดียวกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นนะครับไม่มีใครเลยที่มาจากห้องเดียวกัน โอเคไหมครับและ เอ็น เอส ของครูคือเจ็ดสิบครับลบด้วยนะครับกรณีที่ไม่มีใครเลยมาจากห้องเดียวกันครูเลยคิดแบบนี้ครับเอาผู้ชายก่อน ผู้ชายมีทั้งหมดสี่คนแน่ๆนะครับผู้ชายมีสี่คนเขาต้องการตัวแทนผู้ชายสองคนเลยกลายเป็นสี่เลือกสอง แต่สำหรับผู้หญิงครับ ผู้หญิงสองคนนั้นต้องไม่ใช่สองคนที่มาจากผู้ชายเพราะฉะนั้นเดิมทีผู้หญิงมีอยู่ด้วยกันสี่คน เดิมทีผู้หญิงมีอยู่ด้วยกันสี่คน สี่คนนี้ต้องหักสองคนที่นะครับ ที่ที่อยู่ห้องเดียวกันกับผู้ชายออก ก็จะเหลืออีกสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสองคนนี้ครูก็เลือกมาทั้งสองคน นะครับ เลยกลายเป็นเจ็ดสิบลบด้วยสี่เลือกสองนะครับ ก็คงได้เป็นสี่คูณสามหารสองอาจได้เป็นหกนะครับ เป็นหกแล้วก็สองเลือกสองได้เป็นหนึ่งเลยได้ออกมาเป็นหกสิบสี่วิธีครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ครับความน่าจะเป็นที่ครูได้ก็เลยตอบหกสิบสี่ส่วนด้วยเจ็ดสิบ นะครับ ได้เป็นหกสิบสี่ส่วนด้วยเจ็ดสิบนะครับ ตัดทอนออกมาได้เป็นเท่าไหร่ สองเลือกสองได้หนึ่งเนาะ สี่คูณสามหารสองนะครับ ได้เป็นหกนะครับอ่ะได้เป็นหกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่เลือกอ่ะโอเคครับอ่ะหกสิบสี่ส่วนเจ็ดสิบครับ เอาอะไรหารดี สามอ่ะเอาสองหารได้เป็นสามสิบสองหารด้วยสามสิบห้านะครับครูได้เท่านี้นะครับ อ่าโอเคเนาะนะครับ อ่าวันนี้คงไว้แค่นี้แหละนะครับ